สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใส่เชือกสำหรับมือใหม่ครับ การใส่เชือกโยโย่นะครับ เราจะไม่หมุนนะครับ เราจะไม่หมุนเปิดลูกออก เพราะว่าถ้าเรายิ่งหมุนลูกบ่อยๆนะครับ อาจจะทำให้แกนของลูกพังได้นะครับน้องๆบางคนนะครับ เปิดลูกแล้วก็อุปกรณ์ข้างในมันหายนะครับโยโย่อาจจะพังแล้วก็เล่นไม่ได้ครับสำหรับวิธีการใส่เชือกโยโย่นะครับ เรามีเชือกหนึ่งเส้นเลยใช่ไหมครับกับตัวโยโย่ครับ เชือกนะครับสังเกตจะมีอยู่ด้านหนึ่งนะครับ ที่เป็นด้านเกลียวครับ ด้านหนึ่งเป็นด้านปมใช่ไหมครับ เราจะทำการ คลายบิดบิดมาแบบนี้ครับ แล้วก็นี่ครับ หางมันครับ แล้วก็บิดออกมาครับ ลักษณะแบบนี้ครับ บางคนบีบลักษณะแบบนี้นะครับอ่าเป็นวิธีที่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ เพราะเวลาเราใส่เชือกโยโย่ในลักษณะนี้เนี่ย ตรงเกลียวมันจะไม่ค่อยสวยครับ ผมแนะนำให้ทำเป็นแบบนี้ครับ มันจะเหมือนเป็นลูกท่ากางเกงในแบบนี้ครับอ่าบิดเกลียวเข้าไปครับ จากนั้นนะครับ พอได้วงที่เราต้องการแล้วนะครับ วงใหญ่ตามที่เราต้องการแล้ว จับเชือกไว้แบบนี้ครับ แล้วก็เอาโยโย่นะครับ นี่ครับ เอาเชือกคล้องตัวโยโย่เข้าไปเลยที่ลูกปืนแบบนี้ แล้วก็จัดให้สวยงามครับ นี่ครับ ดูนะฮะ นี่จัดเชือกให้สวยงาม แล้วก็ปล่อยให้มันหมุนเข้าไปแบบนี้ครับ อ่า เสร็จแล้วครับ เท่านี้เองครับ เรียบร้อยแล้วครับ การใส่เชือกโยโย่ง่ายนิดเดียวเองครับ พยายามอย่าเปิดลูกบ่อยนะครับ เพราะจะทำให้โยโย่พังได้ครับ